สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในเกมของ Broforce เนาะวันนี้เราก็อยู่กันกับภารกิจที่เก้านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเจอฮีโร่คนใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะเจอบอสตัวใหม่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยดีกว่าไปกันเลย ชนซะเลยชนซะเลย ชนแล้วก็จอดทับอีกทีนึง ยา เจอฉากใหม่แล้วนะฮะ ไปเอ้ยสี่แปดร้อยเรานั่นเอง ช่วยเพื่อนกันเลย โบเขาให้ เฮ้ยโอ้โหติดตามตัวอีกแล้ว หัวล้อหัวล้อหัวล้อเพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เรา จะได้ไม่เข้าใกล้ฮะอือ อืม จังหวะมันไปโดนพอดีเลยนะเฮ้ย อือ มา เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อน โอ้พี่มาชาเต้โอ้ไม่อยากได้เลย ดีนะอยู่ข้างบน เอาไงดีวะ ให้มีอีกชุดหนึ่ง อืมไปฟ้องเพื่อนเลยไม่ทันหรอก นั่นง่ายนั่นง่าย ตูมตามตูมตาม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยจบเกือบหัวหลุด เออเออเออนี่แน่ อ่ะจุดประทัดแล้วไปละ บังไฟพญานาค อืม เจาะพื้นให้ เห็นว่าอยากจะรีโนเวทบ้านนี่ไง มาช่วยเพื่อนใครเอ่ยไอ้ พี่ปืนลูกโม่ของเรานั่นเอง ไม่ยิงใช่ไหมไม่ยิงกูยิงนะ อืมไม่ยิงกูยิงนะ ไปต่อ ลูกหมด ดีนะมันยังไม่วิ่งเข้าใส่ อ้าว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  เลือดสาดกันเลยทีเดียว อือ อือจะยิงฉันเลยไม่ทันหรอก ผมว่าเราพังทิ้งก่อนดีกว่าตอนนี้ อือ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองฮะ ช่างมัน ถังแก๊สนะ ไอ้ยาขึ้นบ่ได้เอ้ยกระโดดกระโดดวิ่งกระโดด เดี๋ยวนะไม่กี้สาติดละ อือ พอคุณอีกนิดเดียว เออขึ้นถังแก๊สขึ้นถังแก๊ส เออ อ่ะ ขึ้นไปโลด เฮ้ยโดดลงไม่ทัน ชีวิตโอ้ยตายฟรีไหมเนี่ย มันจะขึ้นมายังไงอ่ะ อืมอยากจะซื้อจอยใหม่ ติดเถอะพ่อคุณ ไม่ติดซะด้วย ถ้าได้พี่เบสมานี่เจ๋งเลยนะ ให้พี่เบสพุ่งไป โอ้ยมันไม่ติดอ่ะ เออไปไงดีไปไงดีไปไงดีโดดไม่ถึงแน่ฮะท่านผู้ชมไกลมาก เอ้ยแล้วก็พังทั้งหมดแล้วด้วย เฮ้ยโอ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นฮะท่านผู้ชม แต่พวกเดียวกันซะแล้ว ค่อยค่อย ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมาบ้าหมาบ้าเกือบงับหัวเราซะแล้ว ฮัลโหล อะไรอ่ะ คืออะไรวะ คืออะไรไม่รู้นะฮะเหมือนปุ่มกดนิวเคลียร์เลยอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เราก็จะมีอะไร ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย เฮ้ยมันมีพวกใบเลื่อยแล้วอยู่ในป่าไอ้พวกตัดไม้ทำลายป่าแล้ว เราต้องจัดการให้หมด เขาชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ชื่อคนนี้หนังมันค่อนข้างนานแล้วนะ บางตัวผมก็จำได้บางตัวผมก็จำไม่ได้นะ อ๋อเจาะเจาะเจาะไฟเกือบไปละเกือบไปแล้วไหมล่ะ เกลียดไอ้ตัวที่ยิงมิสไซล์ติดตามตัวมากเลยอะ เอาเอาเอาทำไมอะ โอ้ยตายซะเถอะ อือ มีปืนแต่ไม่ใช้นะเอาปืนมาเป็นท่าไม่ตายงงใจกับ ยีหน้าโจร อืม นั่นแหละ ยิงต่ออีกอุ้ยช่วย ยิงเข้า เอ้า ปะโถพระคุณ แขนแขน อือ โอ้โห นี่ เราเหลือตัวเดียวฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอ อย่ากระเด็นมาทางนี้ อืม เผาซะให้หมด ฮัลโหล โอเค พี่นีโอของเรานั่นเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเอ่ย โอ้พุทธพิลิป นี่ไงต้องไม่พังเว้ย เออ ขึ้นไป ระเบิดภูเขาเผากระท่อมให้หมด พวกตัดไม้ทำลายป่า นี่แน่นี่แน่ดีนะหลบทันเอ้าไม่ตายอีก ตายเถอะพ่อคุณ อืมฟาดฟาดฟาด ฟาด ปึ๊บ สองนาทีกว่านะฮะ เผาเผาหมาย่าง ก็มีแต่หมูย่างอันนี้หมาย่างฮะ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เวลาอะไรตูมตามนี้ไม่อยากจะกระโดดขึ้นไปเลยเดี๋ยวหล่นมาทับหัวเรา ลงไป อยู่นี่เฟย ดีนะกระเบื้องมันหล่นไม่หล่นมาบาดเรา ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เผาเผากันเลยเผากันเลย เอา เอาเหลือมีตัวเดียวอีก โอ้ชีวิตไม่ได้ มัวแต่ ยิงพวกนี้นะไม่ได้เก็บเพื่อนมาสักคนเลย อยู่นี่เฟย มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ปืนโคตรแรง จิ๋วแต่แจ๋ว อยู่นี่เว้ย อยู่ ตายเหอะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ มองไม่ทันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ อย่าเกะขวะเกะกะขวางทางปืนเออ ปืนยิงโคตรช้าเลย นี่เผาซะเลยเผาซะเลยเผาซะเลย เผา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  เฮ้ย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  เก็บเพื่อนก่อนเก็บเพื่อนก่อนเก็บเพื่อนก่อน มันจะยิงกันเลยเฮ้ย เอาละสองพี่น้อง ขวางทางขวางทางก่อน ตบลงไปเออนั่นแหละ เอออ๋อยังหมดแล้วนะเอ้า โอ้ย เมื่อกี้มันลงไปทำไม พูดได้เลยทีแปดร้อยของเรา เฮ้ยจุ๊บโอ้ย เกือบตาย งง งงงง งงงงงง งง เอาเอาเอา เดี๋ยว ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยรถก็ตกมาซะแล้ว
Royal Fortress!
ตัวอะไรอีกวะเนี่ย เอา ช่วยเพื่อนเราก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากันฮะ เบสมาแล้วโอ้ โชะโชะเลยไงเป็นไงล่ะโชะเลยเต็มเต็มเลย เครื่องปลานี่ กูจะ อืมลืมลืมดู มาพี่มาเชเต้ไปลุย ลุยเลยพี่ อืมอืม ไม่ได้แดกหรอกเห็นแล้ว เอาไงดีวะ งง ตกมาขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ เออพังไปซะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีระเบิดอยู่เนาะขอระเบิดหน่อยเถอะ อืม เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าดีเลยเพื่อนเราหล่นมาพอดีเลย ระเบิดพังให้หมดระเบิดพังให้หมดมีเพื่อนเราอีกไหม นี่ไงอยู่นี่ อยู่นี่ไง อ้าว อืม โอ้เพื่อนเรา เฮ้ยเฮ้ยหยุดเวลา เอา ไป หุยหุยหุย ใครเอ่ย โอ้ยน่าโจร ระเบิดมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เข้าไปยังไงนะ เราต้องพังมันยังไงอ่ะ อืม ชาร์จชาร์จชาร์จอ่ะ ชนะแล้วเหรอ เราจะชนะก็ชนะอย่างงงๆนะ เออ ผ่านแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ โอเค ชนะแบบงงๆนะ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วกับภารกิจที่ เก้า ของเกม Broforce นะครับ ก็ถ้าว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของผมด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า